สวัสดีครับพี่น้องครับช่องนครวงศาเสครับดำเนินรายการโดยบ่าวขอดนครวงศาเสครับ บรรยากาศหลังจากเต้ยลาเสร็จนะครับเป็นเวลา 5:25 น.นะครับ เนื่องจากทาง เจ้าหน้าที่ให้เวลาซ้ำนี้นะครับมื้อนี้ เล่นอยู่ อุดร นะครับ เจ้าหน้าที่ให้เวลาซ้ำนี้ก็เลยต้องแต่ยุติทำการแสดงเต้ยลาเสร็จสิ้นพอดี นะครับ บรรยากาศเต้ยลาเสร็จมันมาดพี่น้อง ผมอาบน้ำอาบท่าแล้วก็เลยฝ้าวมานะครับมา เอามาอัปเดตสถานการณ์ให้พี่น้องมึง ฮะเป็นไร เอ้ยเอา พี่เกียงคือดับแต่ไฟ
ที่
อัปเดตสถานการณ์ครับพี่น้อง
สาวแสนสวย
โอ
สาวกี้
ลูกสาวบ่ลูกสาวเจ้าบ่
้
ผู้สาวผู้สาว
ปลาได้นะ
ผู้สาว
ใช่
ปลาอยู่นะ
เดี๋ยวนี้กินสนิทผู้เฒ่าบ่เดี๋ยวนี้
ของมันขาดก็ต้องบริโภคแบบนี้ไปซะก่อน
โอ้ โหมาเรียกยี่หลี ครับตอนนี้กำลังเก็บไฟอยู่หน้าที่เล่าคือ เมียน เชียงเสียงบ่
ครับผม
โอ้
เก็บ power ครับ
เก็บ power ครับเก็บ power ปาโย สุริโยชัยวานครับ
ครับ
นะครับเราขับรถบัส คอนวอยพี่น้อง ก็เลย พาพี่พ่อน้องอัปเดตสถานการณ์ครับ หลังจากเตยล่าเสร็จครับพี่น้องครับ หางเคียงไปใส่เบิดน้อเนาะ ฮะ หางเคียงไปใส่เบิดนี่
คลองครับ
ขึ้นคล้องแล้วบ่ อ้าวอยู่ก็เปลี่ยนมิน โอ้ย ครับอัปเดตสถานการณ์ครับหลังจากเตยล่าเสร็จป่าซุ่มครับพี่น้อง เป็นหน้าที่ของอาจารย์คอนไว้เพิ่น สิเก็บสิ่งเก็บของครับ ครับสถานการณ์บรรยากาศนะครับเตยล่าเสร็จ เป็นหน้าที่ของทั้งอาจารย์คอนไว้เพิ่นเก็บสิ่งเก็บของครับพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา 5:28 น.แล้วนะครับ บรรยากาศเตยล่าเสร็จสิ้น ตอนนี้กำลังเก็บสิ่งเก็บของครับพี่น้อง เป็นหน้าที่ของอาจารย์คอนไหวเพิ่นครับ
ได้แล้วเนี่ยอาจารย์เขาจะเอาไปพอดีคน ไปหา
บรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับพาพี่พาน้องมาเบิง นางเอกยันพี่น้องโอ้พระเอกยันพี่น้อง
เออว้าวคืออยู่
อาจารย์คอนว้อย ทางอาจารย์คอนว้อยซ้อบ่ เดี๋ยวนี้เป็นซ้อบ่ เออเป็นซ้อ
เย็นเอิ้นซ้อบนวงแล้ว
ครับบรรยากาศเต้ยลาเสร็จครับหน้าที่ของอาจารย์คอนว้อยเพิ่นเก็บสิ่งเก็บของครับพี่น้อง นะครับตอนนี้ก็ทยอยเมียนสิ่งเมียนของ ทางบรรดาน้องๆหางเครื่องเพิ่นก็ผู้ใดมีหน้าที่ก็มาเก็บร่างขึ้นรถ เซต A เซต B นะครับรับหน้าที่ตำแหน่งเก็บสิ่งเก็บของขึ้นรถ ครับ บรรยากาศหลังจากเต้ยลาเสร็จครับพี่น้องครับ ครับบรรดา น้องนางหางเครื่องก็เก็บสิ่งเก็บของขึ้นรถครับ หน้าที่ไปหน้าที่มันครับพี่น้อง อ้าวแม่งาตัวนี้จะมายังแม่
มาขอสายไฟ
จะเสียบมองได้หรอ โอ้แม่น ใส่ เอาเจ้าก็ถอดได้ได้ล่ะ
ได้อยู่แต่ว่าก็แบบว่า
มานี่สิบอกนี่มานี่ งัดขึ้นเทียละน้อยละน้อยเอาตัวเนาะ
เขาก็เมียนเขาแล้วก็แล้วได้หรอกมันยากได้หรอ
แม่นบ่ ทาเขาบ่
ค่ะ
สิโอ้แม่ครัวพี่น้องเราต่อไฟเปิดพัดลมนอนเล่า วันนี้เรามาเก็บเอง
มันมีเงินจ้างเนาะก็เลยเก็บเองตัว
จ้างไผเดี๋ยวนี้
จ้างเขาเก็บสายไฟหมดแล้วเนาะ
เอาคำน้ำแล้วเรียบร้อย หาแต่คนไปกินเนาะ ครับ
พลาพลาทำเวรพลา
ครับบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับ โอ้แชท เอาไปอาบน้ำ
ถามูอยู่จ้า
ถามู
จ้า
นี่มูได้เดี๋ยวนี้
เขามางเต้นอยู่
โอ้บ่ได้เก็บลังน้ำเขาบ่
บอค่ะพรุ่งนี้มื้ออื่นเช้า
โอ้เป็นเซตเนาะ
แม่นค่ะ
นางเอกอู้ยังก่อนนี่ น้องยังก่อนน้องเบน น้องเบนพี่น้องน้องเบน โสดครับโสดติดต่อได้สอบถามได้ นะครับ ผู้ใดอยากได้ อ้าวนี่พระเอกก๊อตพี่น้อง
มาไปอาบน้ำพี่น้อง แล้วเราได้เหมือนนี่
แล้วเราบ่ หมู่เขาไปบ่ละหูเขาก็แล้วเดี๋ยวนี้
ห้อยเสียดนาได้เดิน
โอ้ย
ถ้าอาบน้ำก็ได้บางเดือนกว่า
เฮ้ย พุ่นสุดมุมพุ่น
เป็นเดือนกูได้เสียอาบ
สุดมุมพุ่นแล้วถามหมอลำอยู่ตลอด แล้วบอกแล้ว สุดมุมพุ่นแล้วถามหมอลำอยู่ตลอดเลย
แล้วก็ต้องเฝ้าเสียดนาเพราะนั้นจะเฝ้าปานหนึ่งซิวก็ขึ้นเห็นบ่พุ่นอ่ะ
โอ้คือกันหมดล่ะคนในบ่แม่นไม้ว่าบวกขึ้น
ไม่ไปเลย ก็ไปแล้วเว้ย
ผู้ใด
เพื่อมีเงินหาพ่อ
เป็นยังสิเบิกเงินติ
บ่ค่ะเพิ่นเป็นพ่อ เพิ่นเป็นแม่บ่ได้ต้องเป็นพ่อ
เอิ้นผู้ใด
พี่จ้า จ้า พ่อพะนะ
โอ้ยมาสร้างเขาเอิ้นแม่แท้
เอาถ้าไม่คือเอิ้นดิ เอิ้นได้เบิดเราบ่ที่เรียนที่หยังดอก
ธรรมดาล่ะ ครับบรรยากาศเตยล่าเสร็จพี่น้องเอ้ย ย่างหาหมอลำบ่เห็นจักคน ไปเป็นหน้าที่ของอาจารย์คอนว้อยโอ้หัวหน้าบัตรตัวนี้ โอ้เฮ็ดหยังพ่อใหญ่
สายไฟครับ
เย็บสายไฟบ่
ครับ
โอ้แน่นอนเดี๋ยววะ นอนอิ่มบ่เลยนอนอิ่มบ่เลย
ก็บ่อิ่มมันได้ละ
นอนดึกสิ
นอนเดือด ก็ต้องนั่งตรวจข้าวบอกข้าวเบอร์
โอ้
เรื่อย
โอ้ธรรมดาหน้าที่โอ้รับหน้าที่เบิ่งเครื่องเสียงเนาะ
รับหน้าที่เครื่องเสียง
อ่ะ
ผู้ใต้
เออหัวหน้าบัตร นี่
โอ้คาเมรอน
คาเมรอน
หัวหน้า
คาเมรอนโพ
หัวหน้าโย่ไหมเหรอ
คือเรานั่น
เขาไม่ได้ขาดไอ้บัตรนี่
สิเก็บอันนี้บ่บัดนี้
ครับนี่ครับ
ฮู้จักบ่ว่ามันหมุนตัวใดแน่นี่มืดตึ๊บ
ตัวนี้หมุนครับตัวนี้ชุบตัวร่องตัวนี้หมุนครับ
มันเกี่ยวกับหยังซุ่มนี่
บ่ฮู้
นั่นฮู้แต่ว่ามันสูดขึ้นสูดลง
แผนกเดินใช้คือ
โอ้ เขาบ่ได้จ้างมามีอีกเนาะ
ครับแม่
โอ้โหหัวหน้าโย
ตั้งแผนกที่ตั้ง
แน่นอนเดี๋ยววะ
ครับรองเท้าใส่นี่ ให้ผมคิดว่าเรื่อง
มาดาม เล่นน้ำยังวันนี้
พาขึ้นไปเบิ่งแม่ครัว เทิงรถซะก่อนเราเห็นหยัง สิพาพี่น้องมาหาแม่ครัวพี่น้องโอ้โห คือว่าเก็บสายไฟแล้วเดี๋ยวนี้
มันเจ็บจังนี่มันเจ็บบ่ทันใด
ฮะ
เจ็บบ่ทันใด
เก็บพันได้ ต้องไปเก็บตัว
เก็บ
โอ้มานอนเองเลงอยู่อ่ะนี่
นอนบ่นั่นนอนถ้าอาบน้ำแต่
เตี้ย
เจ็บสายไฟ
มียลุงไปให้มียลุง
เมื่อยหลายอยากเซาเฮ็ดครัวนี่หลาย
โอ้
ถ้ามีผู้แทนแล้วตก
เฮ้ย บ่เช็ดหน้าเช็ดตาบ่ใหญ่เดี๋ยวนี้ ฮะ โอ้เฮ้ยอีแม่หลับล่ะ ตายซื่อ
อยากเซาเฮ็ด
เมื่อยเศร้าเฮ็ด
อยากเซาเฮ็ดครัวเพราะท่านมีผู้แทนเนาะอีแซกมาใครแน่ ต้องการ
แล้วเมื่อยติ โอ้
เคยเฮ็ดน้ำบากจังซี่เนาะอันนี้มันกระโดดเนาะ
บ่ลุกเช็ดหน้าเช็ดตาบ่คือจะได้
เดี๋ยวผู้อื่นมามันก็บ่พอสิได้อีกถึงมันก็เวียบ่หลาย
โอ้ มีไงลุงเมื่อยพี่น้องรับบ่หูเมียเลยเอิ่นก็บ่ติงเลย โอ้โห แม่ครัวพี่น้องคุณแม่งาเฮ็ดอีหยังมื้อนี่
โอ้ยอึดบ่อยากเนาะกินข้าวเจ้าคนน่ะเต็มหม้อเต็มแหกคุณ
โอ้ ออมไก่ ใส่ บักเขียเฮ้ยฟ้าหมอก็มันคือบ่ล้มกันเลยฮะนี่ โอ้หมอใหญ่ได้แม่บาดนี่
เดี๋ยวก็
โอ้อันเดียวกัน
พวกเฒ่า
แม่ครัวเฒ่า70 ปีแล้วพี่น้อง
บ่ได้หรอกมันถูกเนาะมันก็เลยมาหาแล้วบ่มีแฟนเพลงคือเพิ่นเว้ย
เอออีหยังนั่น
ได้บ่อื้อเสียไปปลูกยามปิดวงก็พอได้กินนะพี่น้องเด้อ
แม่บ่คือมาใส่
เก็บไปซะแล้วเนาะเพิ่นซื้อมากับ
อ๋อเจ้าได้มาใส่เบี้ยมัน
เอ้าแบบเพิ่นเอามาให้แม่ก็ได้นั่น
โอ้ก็เลยเก็บไว้
เก็บไว้
โอ้
เนี่ยก็พอได้ไปวานพอได้ต้มกิน
โอ้ใหญ่ข่อยคือรับคักแต่ว่า โอ้บ่ลุกมาเว้ามาจ้านำกันเลยเว้ย โอ้ ผู้ใดอยู่ทางในหั่น โอ้หลายคน โอ้สู้ตายค่ะ <laughs> เอ้าซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ขึ้นมากวนแม่ครัวเล็กๆน้อยๆ ครับบรรยากาศนะครับหลังจากเต้ยลาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็สิเป็นแบบนี้นะครับเอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้สักก่อนเล็กๆน้อยๆพ้อกันคลิปหน้านะครับขอบคุณ และสวัสดีครับพี่น้องครับ